สวัสดีครับพบผมนะก๊อฟแคทเกมเมอร์วันนี้มาอยู่กับเกม
นัวเลยอ่ะ มีมีเอามาเอาเลย
Point Blank กันนะครับ วันนี้ก็จะมา
ไม่มีว่ะ
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
cast ปืนนี้ครับ AUG ครับ AUG เอ สาม Commando นะฮะ หรือ AUG ไอ้นี่นี่เอง Ispas Commando
นิวไอ้เหี้ย
ใช่ไหม
ไม่เล่นละมั้ง
ก็ไปลุกกันเลย ไป
ไอ้นิวมันไปไหนแล้วไม่รู้พี่
ไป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 ดูครับว่าจะเข้าไปทีมจะเป็นยังไงบ้างโอ้ร้อยยี่สิบตัว โอ้เหลือตั้งเจ็ดนาทีโอ้ work ครับ เกมนี้ work work ครับโอ้ย
ใครมีน้ำมั่ง
ทำไมมา lag ๆกันเนี่ย หาย lag แล้วเว้ย
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ยโอ้ย
ไหนพี่บอม
หาย lag ก็โดนยิงเลย
ดาวดาวมีแคนด้วย
ดาวดาว
อะไรวะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้มีสองตัว
หาย lag ก็โดนยิงเลยครับพี่น้องมา
ยิงเหลือยังไงอย่ายิงเหลือนะกูว่าอย่ายิง
ฝ่ายฝ่ายอะไรน้ำเงินกับฝ่ายแดงป่ะเชียร์ฝ่ายไหนพี่บอมห้าบาท
ไอ้ห่าจิก โอ้ยทั้งทั้งบนเลย
รอเนี่ยเอาทั้งสองฝ่ายเนี่ยเราอะ
โอ้
เดี๋ยวสู้กันดีกว่ามันมีแคนเดี๋ยวมันเรียกแคนลงมาเราจะยุ่งเนี่ย
ไม่ได้
กวนตีนปะล่ะหนึ่งคน
ไม่ได้แล้วนะ
ขึ้นแล้ว
ก็โดนบุกอย่างเดียวครับโดนบุกอยู่ฝ่ายเดียวนะ
หรือดาว
เห็นแล้วเห็นเห็นแล้วเหมือนกันกวนตีนอ่ะชื่อกวนตีนปะล่ะ
โดนบุกอยู่ฝ่ายเดียวครับ
นิ่งๆด้วยเฮีย
โอ้โห
ดูก่อนนะคนเข้ามาเพิ่มนะนิดนึงนะ
โดนบุกฝ่ายเดียวอย่างนี้ใครจะไปสู้ไหวครับดูครับ ดูแม่งบุกกันครับ
มันมีกี่คน
ขึ้นไปแล้วหนีขึ้นไปแล้วหนีขึ้นไปข้างบนแล้ว
ระวังนะนะนะไอ้พวกไอ้พวกนะระวังนะแก๊ง
ตามไป
ดูแม่งบุกกันครับ
แก๊งใหญ่
มึงบุกกันไม่ให้เกียรติกูเลยนี่หว่า
เอาไหมเนี่ยพี่บอม
เอาดิรออะไรอ่ะ
เอาดิกูเรามีสาม อ้อมเลยอ้อมเลย
ยิ่งบุกไม่ให้เกียรติกูเลยนี่หว่า
ไปไหนวะ
ไม่ไม่พี่มันเก็บของตรงนั้นมีของแตก
ไปดิไปดิ
มันเซ็ตของอยู่
บุกให้เกียรติกูหน่อยดิสัตว์
กระโดดเป็นกบเลย ไกลไป
ข้างหน้าข้างหลังถ้าจะบุกบุกให้เกียรติกูหน่อย
อยู่หลังต้นไม้ริมนั้นน่ะ
เอาดิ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 
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งยิงจะไม่เห็น
อ๋อครับ ตีตื้นตีตื้นตีตื้น
ไอเดียมึงใกล้ยิงเลย
มันยิงกันต่อมันยิงกันต่อซ้อนได้
นะครับ ตีตื้นไป ตีตื้นไป ชิวๆฮะ
ถอยหลังถอยหลัง ยิงไม่ถึงว่ะ
เฮ้ยมันกระโดดมาหาผม
ไปครับ
ใคร
มันมันมัน
ไม่ใช่ กูดูอยู่
มันกระโดดกลับมา
กูดูอยู่มันดิของอยู่ไอเดีย ไอ้กวนตีนปะล่ะ
เฮ้ยไม่รู้ โอ้โห
ไปเลยแม่อยู่หลังต้นไม้
โอ้โห ไม่เห็น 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 อืม
มันมองมาทางนี้มันมองมาทางนี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวโดนยิง เดี๋ยวโดนเก็บ เดี๋ยวมึงโดนเก็บ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยไปนู่นแล้วใครวะ
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปเข้าเมืองแล้ว
ไม่โดนได้ไงวะ
โชยเหี้ยนี่
ยิงไม่โดนได้ไงวะ
ไปเข้าเมืองแล้วเข้าเมืองแล้ว
กลับบ้านแล้วมึงอ่ะ
อุ้ยอาร์คทองไอฮา โอ้เมื่อกี้ยิงไม่โดนฮะ เกิดอาการยิงไม่โดนขึ้นมาทันที ยิงไม่โดนครับ
เข้าโบสถ์
ไปครับต่อครับ
โบสถ์โบสถ์วะน่ะ
ลุยต่อ
ใช่เหรอมันลงไปโบสถ์เหรอ
เข้าโบสถ์เข้าโบสถ์แล้ว
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
เออมันอยู่ในโบสถ์มันอยู่ในโบสถ์ยังไงยังไง
ตำรวจเอง
มันอยู่ในโบสถ์อยู่ในโบสถ์
มันจะบวช ก็บอกจะบวช
พี่บอมไปยกมันแห่รอบโบสถ์เลยไหม
โอ้ยโหจนมุมครับ
เก็บของอยู่
คาที่เลยทีเดียว
ไปเบียร์มาเบียร์มาไปมา
เอาไง
ฮะ
ไปเรียกหลวงพี่มาเปล่า
เออเออไปเถอะ
กูจัดงานแต่งงานเนี่ย
ลั่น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 
เรียกนายอำเภอละ
อ้าวคุณจะยอมรับไอเดียพิสารดีหรือไม่
อุ้ยอือหือ
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
ยังยังพี่
อะชื่อว่าอะไรวะ
ใช่เนี่ยเดินอยู่เดินอยู่ข้างใน
เดี๋ยวเธอมึงเดี๋ยวเธอมึง
ไม่น่าวันเลยเล่นเกมเลย
เดี๋ยวโดนเก็บเดี๋ยวมึงโดนเก็บ
อ้อมได้นะพี่ปิดด้านหลังเดี๋ยวผมไว้พี่ปิดด้านหน้าไว้หน้าโบสถ์ไว้ผม
สัตว์กวนตีนกูใช่ไหม
เออปิดอยู่เนี่ยยิง
ดักยิงหัว
มึงกวนตีนผิดคนหรือ
อยู่หน้าหน้าโบสถ์ออกแล้ว
เออเว้ยมันอยู่
เปล่า
มันยิงกูแล้วมันยิงกูแล้ว
หน้าโบสถ์อยู่หน้าโบสถ์ เออพี่บอมพี่บอมล่อไว้พี่บอมล่อไว้พี่บอมอยู่
เดี๋ยวไปตับกันเถอะ
ล่อไว้ล่อไว้
อุ้ยโอ้โห
ไว้พี่มันออกด้านหลัง
ยังโหดครับเชื่อแท็กตัวนี้ยังโหดนะฮะ
มันอาจจะเจอมึงเนี่ย
ยังโหดครับผมบอกคำเดียวว่าโหดครับโหดมากจริงๆฮะ
ฟุกฟุกมันไปด้านนี้แล้ว
เขาโหดจริงครับ
โอ้ยโห ผมไม่เก็บของได้เลย
เขาโหดจริงเขาโหดจริงคนนี้ เล่นอากไม่ค่อยเป็นเว้ย
ตรงโบสถ์ตรงโบสถ์
ครับเล่นอากไม่ค่อยเป็นตอนนี้ก็พยายามตีแต้มเสมออยู่นะฮะ
แม่งกระตุกแม่งกระโดดมาพอดีเลย
พยายามตีแต้มเสมอนะฮะ
ทำไมต้องออก
พยายามที่จะตีแต้มให้เท่าๆกันเอ้ย
อุ้ย
พยายามตีแต้มให้มันเสมอเสมอกันฮะมันจะได้แบบ
โอ้ยแตกไอ้เหี้ย
มันๆหน่อย
กวยลืมปรับไอ้เหี้ยโดนผีตบไปสองที
มันจะได้มันๆกันหน่อยฮะ
ของอยู่ ตีมาล่ะ
โอ้ยโอ้ยขาลั่นเข้าหัว
กวยเอ้ยลืมปรับไอ้เหี้ยลืมปรับเป็น auto ไอ้เหี้ยเอ้ยปรับเป็นทีละเม็ดเอาเลยโยนเข้าไปเลย
เย็ดเค
โอเค
มันอยู่ไม่อยู่เนี่ยมันอยู่หลังโบสถ์
เข้าหัวเลยทีเดียวมาครับ ขณะนี้ทีมแดงก็นำไปเยอะนะฮะ
มามันมามาพี่บอม มีหกนัดเองพี่บอมเปลี่ยนเปลี่ยนแม็กก่อน
โอ้ยนำไปเยอะพอสมควรนะฮะทีมแดงนะฮะ
อยู่ที่เดิมมัน
ก็ประมาณแปดเราถึงจะตามทันนะฮะก็ต้องตามไม่ทันครับ
มีของกูอยู่
ว่าเกมนี้ต้องชนะให้ได้นะฮะ
เฮ้ยมันมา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 พี่บอมมันมาพี่บอม
เพราะว่ามันเป็น
เห็นกูแล้วใช่ปะ
ต้องชนะฮะตัวเพื่อนครับเพื่อนฝากมาเล่นก็ต้องชนะให้ได้นะ
ระวังนะพี่บอมไม่มีที่ซุ่มนะ
นะครับ ต่อให้ตายก็ต้องทำให้ชนะนะฮะ
ไอเบียร์ดิเข้าไปยัง
อยู่วะไปไหนละ ไปไหนละผม
อยู่อยู่
ดูกูอยู่ใช่ไหม
ราชันหัวกะโหลกครับป้องกันให้ช็อต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว
ดิไปแล้ว
กะโหลกก็ช่วยมึงไม่ได้แล้วช่วงเนี้ย
เอามันไม่เก็บของกูอ่ะ
หลังมาไอ้สัส
เอาเถอะเอาเถอะ
บอกได้คำเดียวครับกะโหลกช่วยอะไรนายไม่ได้แล้ว
สองตัวเฮีย
เอาแบบ
มันให้ปีกมาด้วยแม่เหรอวะ
โอ้ยโอ้เชแท็กครับเมื่อกี้ลั่นไม่เข้าหัว
อุ้ยมีสไนด์อุ้ยล้อมกูเลย
โอ้ย
นั่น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 
ครับทีมเราก็ตีตื้นได้แล้ว
ตายตีนปะล่ะ
ตีตื้นนะอู้บิน
นายล้อมเต็มเลยสัตว์
เออล้อมเต็มเลย
บินครับบินครับ
เติมอะไรพี่
เหลือแปดแปดไอ้เหี้ยกวนตีนปะล่ะ
นะครับเก้าสิบต่อเก้าสิบครับลุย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 
ยิงที่ความตาย
แล้วอ่ะ มันฆ่าเพื่อนมันเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่พวกมันไม่ใช่พวกมัน
ครับซองเก็บไปแล้วครับ
เราสู้ไหวอ่ะ
กูไหวเฮียกูไว้เมื่อกี้กูลืมปรับกูอยู่ข้างหลังแม่งเลยลืมปรับเป็นยิงแบบ
ออโต้
ออโต้เออยิงเทียนัดไอ้สัสเอ้ยพลาดทุกทีเลยแม่ง
ตะกี้พวกมันเข้ามาเหรอ
ไม่มีมียกกระเป๋าเข้ามายิงมันอยู่
นะครับเก้าหกครับ
กระเป๋าเนี่ยนะ
เออ
เก้าสามต่อเก้าหกครับ
เอ๊ะ
หมันไส้อะ
หนีไปมึงอ่ะหนีไปเลย
ครับ
โอ้กูถามหน่อยกว่ามึงจะเดินมาถึงมันไปป่ะ
เฮ้ยอุ๊ยเชแท็ก อุ้ย โอ้ยระเบิดว้าว
ไม่ไม่อยู่ ยิงไอ้พวกนั้นอยู่
เกือบโดน
ตัวไวไงตัวเล็ก
โอ้ยเข้าหัวโอ้ลายนี้ด้วยนะฮะ
ไม่แตกไม่แตกพวกกระเป๋ายังไม่แตก
ลายกาดีน่าเรียบร้อยเข้าหัว โอ้ดิเชตนะครับไป
แล้วแก้คืนทีนี้แล้วไอ้นี่เลยนะ
ต่อกันเลย
ไม่มีตังค์ซื้อเกิด
ตอนนี้ทีมเราก็นำแล้วนะนำห่างกันเลยทีเดียว
เกิดไรแล้ว
กูว่าไม่มีตังค์เกิด
นำมาเยอะครับ
ไม่มีตังค์
มันไม่ฟาร์มเลย
ก็นำมาเยอะพอสมควรแล้วนะ
มันเก็บของกูอยู่ พี่ตรงไหนนะ วิ่งหนีแล้วเดี๋ยวเราไปรอยยกกระเป๋าก่อนดีกว่า
ชนะครับผมเดี๋ยวขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ
อ่ะ
เซิร์ฟไลน์ตรงนี้ยังไม่ได้
บ๊ายบาย